สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม NEKOSHI กับไอ้ lucius ใน part ที่สิบนะ ก็รู้สึกว่า part นี้ผมต้อง จริงๆก็เสร็จแล้วล่ะ อัพอะไรก็ไม่รู้จนเสร็จหมดแล้ว โอ้ย ไฟไม่ไม่ เล่นซะมืดเลยฝนก็ตกซะชุ่มฉ่ำอากาศชื้นแบบนี้น่านอนจริงเลยเล่นลูกบอลชายหาดกันไหมไม่ใช่ละโอเค ส่วนภารกิจนี้ครับก็คือ ลุงเอ้ยปู่เออปู่มันบอกว่าให้ผมลงไปข้างล่างไปหามันนะ อะไรมานั้นน่ะมันให้ผมไปหามันทีนี้ ซึ่ง มันโคตรมืดเลย โคตรมืดเลยฉะนั้นผมต้องถือไฟฉายไปครับ แล้วปู่มันบอกว่าให้เราไปโดยที่ไม่ให้ใครเห็นนะ ซึ่งห้องนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้สักห้องอ่ะอ่าแล้วก็หลุม Silent Hill ครับจำได้เลยรูนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย เข้าไป ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวขอตัวกินขนมก่อน งับ งบงบงบมันขออภัยผมด้วยซื้อมาขนมมากินตอนนี้ มันมันหิวมันดึกพอดีเลย นะ เฮ้ยเราเป็นช่างแอร์ไม่ใช่เหรอช่างแอร์ต้องใช้ไขต้องใช้ประแจเปิดประตูครับ ที่ต้องอัดใหม่นะครับเพราะว่าปัญหาจาก part ที่แล้ว ก็คือ จะว่าไง จะแบบว่ามันมืดอะมืดมากเลยผมเดินแบบไม่เปิดไฟฉายไงคือในเครื่องผมมันเห็น แล้วพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีแม่นั่งเฝ้าอยู่คือถ้าเกิดเราจะผ่านห้องนี้ไปได้ก็ต้องไม่ให้แม่มันเห็นไงเอ้ยแม่เรียกป้ากันเรียกแม่ยังไงไม่รู้อ่าเราก็ต้องใช้พลังจิตครับทำให้เสาไฟเสาอะไรเนี่ยพังแม่งเลย หักหักสิวะหัก อ่าเรียบร้อยครับ แล้วทีนี้ ป้าป้ามันก็จะ เปิดให้เลยเนี่ยอะ
Charles? Will? Anyone here?
ป้ามันก็จะเดินไปครับแล้วก็อ่า ป้าเดินระวังนะป้าไม่งั้นเดี๋ยวล้ม สบายว่ะ อ่า ดีจริงๆเลยครับแล้วก็อ่า อันดับแรกครับปัญหาจากครั้งที่แล้วคือ <coughs> ชิว ก็ก็คือยังไงวะเดี๋ยว อธิบายให้ฟังก่อน พอลงไปด้านล่างครับมันจะเออมันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องไปเก็บมาก่อนนะเพราะว่ามันต้องใช้ก็คือ มันเป็นกาวครับมันต้องใช้ในกระบวนการ โอเคอุ้ยเจ้าเดี๋ยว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 อุ้ยไอ้ใครวะ พ่อเปล่าวะ อ่ะเรียบร้อยครับพอมีคนไปแล้วก็จะ เดินตามไปครับ ให้ตายเถอะมีคนสวนมาด้วย
Can't they? Right?
Fix the lights. Fix the lights.
ให้ตายเถอะมีคนขึ้นมา
No.
เย้นั่นไงกูเจอแล้ว อย่างนี้ต้องใช้วิชาล้างสมองครับ
Oh, you scared me.
บายบาย
What are you up to?
จงลืม จงลืมจงลืม
Let's get back to
จงลืม จง
the lights.
ลืม จง โอเค ลืมแล้วครับ แล้วเราเออคือเราต้องผ่านไปฝั่งนู้นอ่ะ เพราะว่าห้องเรียนเราเนี่ย เนี่ย ห้องเรียน ห้องเรียนอยู่ไหนวะ ห้องเรียนเราอยู่ไหนวะ ห้องเรียนเรา <laughs> เนี่ย รูปหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะครับ มัน มันอยู่ถัดจากไอ้ฝั่งของปู่อ่ะ เออ เราต้องเลยต้องไปฝั่ง อ่ากำ อ่ากำ กำ อ่า โอเค เราต้องเลยต้องไปฝั่งนู้นนะครับ เอ้ยลืมเปิดไฟฉาย โอเค เอ้ย กูจะได้ไปไหมเนี่ย อือหือ แต่ละคน อ่า ได้ไปแล้วครับ แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเดิน วิ่งได้ไหม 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 เฮ้ย หลบหลบ สบายสบายครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อีลุง ไอ้นี่มันเป็นตำรวจใช่ป่าวะ ชื่อว่าแม็กกอฟฟิน จำไม่ผิด อ่า เราจะขึ้นไป ขึ้นไป ตามมันขึ้นไป ตามไป ตามไป อ่า มันก็จะเดินไปครับ เราก็ไม่ได้ไปทางนั้นนะ เราไปทางของเราครับ ทางใครทางมันครับลุง ไม่เกี่ยวกันเลย อ่ะ พอเปิดไปก็จะมีคนมาดัก อ่ะ ไม่มี สบายใจอ่ะ อ่ะ ถึงแล้วห้องเรียน ตรงนี้ครับ เราจะ มันจะมีหนังสือนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ โยนทิ้งไปครับ มีหนังสืออีกเล่มก็โยนทิ้งไปครับ แล้วก็เก็บแต่กาวมา ที่คือที่เราต้องใช้นะ อันนี้ก็กระดาษอะไรโยนทิ้งไปครับ อันนี้ก็โยนทิ้งไป นี่ อันนี้ก็โยนทิ้งให้หมด โยนให้หมดเลย อ่ะ แล้วก็เปิดไฟได้ด้วย อ่ะ เปิด เอ้ย เปิดไม่ได้สิ เราพังเสาไฟไปละ เก็บครับ ไฟฉาย อ่ะ เปิด อุ้ย อู้ ตื่นเต้น ดูเอ้ย เดินกลับมาเป้าวะ เฮ้ย จะไปแล้วครับ ทางไหนไม่รู้ ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว ทางไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้ไม่อยู่แน่ครับ อุ้ย มีคนสวน ถ้าคุณเดินมาทางนี้ อ่า
What's going on?
อุ้ย ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยะ ไปทางไหนวะ ไม่นะ ไม่อยากหลงนะเนี่ย อ๋อ มีบันไดตรงนั้นครับ ผมมาผิดทางนี้เนาะ อู้ ใหญ่อะ แม่งมา มาทำอะไรกันตรงนี้สามสี่คนมัน มันไม่ ไม่ ไม่นอน ไม่นอนกันไงวะ ปิด หันกลับไป หันไปดิ เออ จะทำอะไรก็ทำ ไอ้ลุงเนี่ย โอ้ เสร็จแล้วครับ เอ้ย มันห้องน้ำ เวรละ เวรละ เวรแล้ว กลับทางเดิมครับ อืม อืม นี่ครับ บันไดลง อุ้ย ไม่ใช่ อุ้ย กูซวยเต็มที่แล้ว หลงทางเอง นี่ นี่แน่นอนครับ ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ อย่านะเว้ย กูเตรียมพร้อมแล้ว อุ้ย ติด นี่ เย็ดลงได้แล้ว เออ เราก็จะลงบันไดไปครับ เพราะเราไม่สนใจใครทั้งสิ้น โอเค ถึงตรงนี้เราก็จะเปิดไฟฉายไว้ตรงหน้าเราครับ เฮ้ย มันมืดจริงๆนะเว้ย อ่ะ แค่นี้มันก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้ย มึงไม่สงสัยเหรอว่าเห็นไฟฉายเพิ่มอีกสักดวงเนี่ย โอ้อะ โอเค ทางใครทางมันครับ อ่า ไอ้นี้ครับเป้าหมายของเราก็เป็นที่ห้องเก็บไวน์นะ เป็นห้องใต้ดิน ซึ่งเราต้องลงไปทาง utility room กดอะไรวะเนี่ย โอเค เราจะ อุ๊บ อุ๊บ เหี้ย กูว่าแล้ว กูจะฆ่ามึง
Hey, Lucius, don't worry.
กูจะ ฆ่ามึง
It's just a shortage. Let's get you to bed.
กูจะฆ่ามึง อะไรวะ ไม่ให้โอกาสเราเลย อู้ แบบนี้มันต้องไม่ปล่อยไว้ครับ เดี๋ยว part ต่อไปผมจะไม่ปล่อยไอ้นี่ไว้เนี่ย เราเลือกได้เหรอ ไม่รู้อะ มาถึงแล้วครับ กับห้องใต้ดิน อิน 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 ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันเลย ก็เดินกันวุ่น วุ่นวายทั้งบ้าน
So, you've been led here. You found the chamber.
ทำไมมันมืด จัง
Well done, Lucius.
เนี่ย
My two dumbass kids played down in these cellars for years and never suspected a thing. I had this chamber built with the mansion, you know, back in the day. This is where it all happens, Lucius.
อร่อยมาก ครับ
This is the heart of Dante Manor.
เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสนม โลซาน
All sorts of things have happened here.
ไม่รู้กี่บาทจำไม่ได้ละ
I have entertained guests of the highest stature.
ซื้อมานานแล้วไม่รู้หมดอายุยัง กินแบบ
Now is the time for you to discover your destiny.
ชื้นๆเลย <laughs>
You have a calling, Lucius.
ตลก ไม่ฟังครับ เร็วๆ
I have been expecting you for much longer than you can imagine.
อ่ะ ทีนี้ก็ คือพอเรามาถึงตำแหน่งนี้ครับมันก็จะบอกว่า ไอ้ปู่เนี่ย
Hello, my boy.
ไอ้ไอ้ลุง ไอ้ปู่ซ่าบ้าพลังเนี่ย
Hello, grandson.
<laughs> ผมจะเรียกว่าปู่ซ่าบ้าพลังดีกว่า เพราะมันเป็นชื่อของ part ที่แล้ว ก็คือมันจะบอกให้เราจัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะ มันจะได้ทำการสะดวกก็เดินมาก็จะเจอเข็มขัดครับ รัดแม่งเลย อ่ะ หนีไม่ไปไหนไม่ได้แล้ว ไอ้หนู โอ้ย ลุง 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 อืม แล้วก็มีไม้ขีดครับ ซึ่งเก็บมาตั้งแต่ part ไหนไม่รู้ อ๋อ part part ที่สอง chapter ที่สองที่ให้ไอ้ มันชื่ออะไรวะ ให้เจเน่ครับ มันไปจุดไฟตรงเตาแก๊สแล้วมันก็หน้าไหม้ตายห่าไป โอเค จุดให้หมดครับ พิธีกรรมอะไรมันยุ่งยากงี้วะ อะไรเนี่ยวะ นี่ก็บ่นจังเลย ขอโทษ ขอโทษ <laughs> โทษ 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 กำเบย ไม่ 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 อ่า แล้วก็ตอนนี้จะมีถ้วยครับ เราต้องเอาถ้วยทั้งหมดเนี่ย ไป ไปเก็บอยู่วะ ไปใส่ครับ แล้วก็จะมีถ้วยอันนึงอะที่มันบอกว่ามันแตกเนี่ย the this bowl is broken and can't hold อะไรเนี่ย เราก็ซ่อมมันซะครับ ใช้กาว super glue ใส่หน้ามัน เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย ไม่สุดยอดงี้วะ อ่ะ เราก็จะเอามา วางครับ ทีละอันเลย โอ้ ยูกิ ตานี่มัน เรียกว่าอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ ไอ้พันปีพันปีสักอย่าง อ่ะ โอเค ถ้าเราจะจบด้วยความเร็วอยู่นะ แต่ว่า part นี้มันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงอันต่อไปด้วยนะ เกี่ยวเนื่องกับ part กับ chapter อ้าว อ่ะ chap อะไรวะ โอเค หน้าที่ของช่างแอร์
Okay, good.
เสร็จแล้วลุง ไอ้ปู่
Now, let's see here.
เอฟซีเฮีย เฮียไหนครับ เฮีย เฮีย พ่อผมเหรอ ไม่ใช่ละ เฮ้ย เออ อุ้ยมือ จับมือ จับมือ โอ้ไร้สาระ แล้วก็พอมันบอกเสร็จแล้วจะมันก็จะมีอะไรมาให้บอกว่า มันให้เรามาทำอะไรสักอย่างแต่ว่าในเนี้ยมันจะมีมีดครับ ก็แฮปมา ไปแฮป ไป ไปขโมยจิ๊กมา โอเค เราก็ เรา part นี้ชื่อว่า Betrayal ไง เราต้องหักหลังมันครับ แต่เราตัวเล็กไง เราหักหลังไม่ได้ เราต้องใช้อุปกรณ์เสริม นะ เรียบร้อยครับ งับงับเอา งบงบงบ โอ้ โอ้ ไหนละปูผมเตือนแล้ว ปู่ไม่เชื่อผมอะ อะไรวะ เสร็จแล้วครับตายไปอีกคนหนึ่ง เลือดไหลลงมาในอ่าง อ่างอะไรวะ <laughs> สะใจครับ พลัง ข้ารู้สึกถึงพลังพลัง อ่าตอนนี้ครับ lucius กำลังรู้สึกถึงพลังแล้วก็ยืนโอ้โหของผมชั้นใหญ่จริงๆ เลยยืนกุมอะไรสักอย่าง
Oh, my head.
อะ
What is this place?
เฮ้ย ลุงตื่นยังไงลุง
What the hell?
ลุงต้องนอนต่อดิวะ ลุงมึงตื่นโอ้อะไรวะเนี่ย
Just let me go. Okay, little boy?
ลุงเบื้องลุง โอ้ย กำลังกินเลยลุงอือหือขับเวลาก่อนโอ้อร่อยมาก
Okay, now,
อือหือ
let's just calm down and try and figure out what happened here.
คำจะอร่อย ใจเย็นอยู่แล้วยุ่งอะไรเนี่ย มาแล้วครับขุมพลังครับ ลูกหลานชาวไซย่าครับแต่โดนตัดหางไปแล้ว ปล่อยรักขึ้นเต่าอู้ม
Holy shit!
นั่นไง
How the hell did you do that? It's the cross.
มันจะบอกว่าเราแพ้
That's what's affecting.
ไม้กางเขนนะครับ คือ เข้าสู่ part ต่อไปคือต้องฆ่าไอ้นี่ซะ
This will keep you at bay.
ใน chapter ที่สิบเอ็ดครับ into the into the fiery furnace วิ่ง วิ่งเบยวิ่งเบย โอ๊ยก็ผิด อ่ะ โอเคมึงมานะ วิ่งครับวิ่งเราก็จะวิ่งวิ่งไปเพื่อไปหมุนไม้กางเขนแล้วก็ ใช้พลังขึ้นเต่าเชี่ยไม่มีพลัง ตูดเอ้ย หมุนไม้กางเขนครับแล้วก็ใช้พลังขึ้นเต่า กดผิดไอ้นานหาน หานมาก มามึงมากูชาร์จเต็มแรงเลยเนี่ย บูม มาอีกมามา มาครับมาครับ เอาวิ่งติดแล้ว ตู้มมาสะใจพลังคืนโอ้โหถ้าวิ่งถ้าวิ่ง lucius lucius อู้ ตูม สะใจว่ะ โอเคเป็นว่า สนุกสนานกันไปพอสมควรนะครับ ก็เป็นจบ part ที่ chapter ที่สิบกับ chapter ที่สิบเอ็ดครับของ เกมนี้แล้วเราก็จะ โอ้พลัง พลัง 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 ไม่รู้จะมีพลังทำอัปเกรดอะไรอีกวะเอาเถอะ จบแล้วครับกับจับ chapter ที่สิบและสิบเอ็ดนะ มันอยู่ในตอนเดียวกันอ่ะ มันต่อเนื่องกันเลย อืม ก็จบกันแล้ว นี่ก็จะมาหาว่าปู่หายไปไหนวะ ก็หาไม่เจอ โอเค ลัดไปเลยกัน เงือบเงือบ ลัดไปแล้วครับ
Nancy, I think Lucius might be cursed. It's the only explanation I can find.
แนนซี่ ฉันว่า ลู เชียสต้องถูกคำสาปแน่ๆเลยอ่ะ
Dad has been missing for weeks, and it seems he was into some really crazy occult stuff.
ปู่หายไปนานแล้วอ่ะ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยอ่ะ
I can't rule out the possibility that my father had something to do with this.
ฮะ ฉันไม่รู้ได้เลยว่าพ่อ ฉันทำอะไรอ่ะ
But we need to get Lucius to a psychologist to find out.
แต่ว่าเรา ควรจะพาลูเชียส ไปหาหมอโรคจิตนะ
He can't tell us anything himself.
เราไม่สามารถบอกเขาอย่างนั้นได้ อะ
Oh my God, Charles!
อะไรของคุณนะชาง
Have we not been through enough already?
ยังไม่ผ่านอะไรมาเยอะอีกล่ะ โอ้โหเสียงตุ๊ดมากไม่เอาดีกว่าไม่พูดไม่พูดเนี่ยผมจะไม่พูด <laughs> พูดไปซะหมดแล้วเนี่ยโอ้ พอเถอะครับตลกตลก <laughs> ตลกตัวเองว่ะ แล้วก็ใน part ต่อไปครับ Short for Education ครับสำหรับ part chapter ที่สิบนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ